สวัสดีครับวันนี้สอเกษตรวันหยุดพาทุกท่านลงมายังไร่นานะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดู กระบวนการในการเกี่ยวข้าวนะครับในอดีตเนี่ยเราจะใช้แรงงานคนเกี่ยวแต่ว่า ในช่วงยุคสมัยใหม่เนี่ยก็ปรับเปลี่ยนไปนะก็คือเป็นการใช้ในส่วนของรถนะครับ ในการเกี่ยว ซึ่งรถเนี่ยพอเกี่ยวเสร็จแล้วก็จะสีออกมาเรียบร้อยเลยนะครับโดยทั่วไปเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยก็ยังมีกระบวนการแบบเดิมอยู่ก็คือใช้วิธีเกี่ยวเสร็จแล้วก็ใช้รถสีอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งจะไม่มีในสมัย อดีตแล้วที่พอเกี่ยวเสร็จก็ใช้คนตีนะครับแต่ตอนนี้คือ เรามาดูการใช้รถเกี่ยวแล้วก็สีออกมาเลยนะครับอ่าเดี๋ยวไปดูกันนะครับ อ่าตามมาดูตามมาดูนะครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเดี๋ยวตามมาดูนะใกล้ๆเร็วๆ นี่จากจากภาพจะเห็นนะครับว่าในส่วนของเวลารถเกี่ยวเนี่ยพอเกี่ยวออกมาแล้ว ก็จะสีให้เลยนะครับก็คือในส่วนของสีเนี่ย ก็จะมีเหมือนกับว่าพอได้เป็นเม็ดข้าวออกมาแล้วเนี่ย หลังจากนั้นก็จะ สีออกมา เป็นเม็ดข้าวเปลือกเลยนะครับก่อนที่จะเอาไปตากแห้งนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราตามไปดูนะครับตามไปดูในส่วนของรถ ที่กำลังเกี่ยวนะครับจะสังเกตว่าตรงข้างล่างเนี่ยจะเห็นว่ามี ในส่วนของเศษฟางนะครับที่ที่หลุดออกมา ตรงตรงข้างล่างนี้นะครับ ตามไปดูนะครับ ก็จะเป็นเป็นข้าวเปลือกก็จะอยู่ข้างในนะครับแล้วก็จะเหลือแต่เศษฟางที่หลุดออกมานะครับ หลังจากนั้นพอได้ครบกระสอบแล้วเนี่ยก็จะเอากระสอบมาใส่เพื่อที่จะนำไปตากยังลานนะครับ ก็เป็นการ เกี่ยวข้าวนะครับที่ เป็นการประยุกต์ใช้ซึ่งก็ใช้เวลาเร็วนะครับ แล้วก็ ประหยัดในเรื่องของค่าใช้จ่ายด้วยนะครับ ครับที่ที่ดูไปเมื่อกี้เราจะเห็นว่ากระบวนการเกี่ยวเนี่ยค่อนข้างจะใช้เวลาเร็วนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือ เกี่ยวเสร็จแล้วยังสีออกมาเป็นข้าวเปลือกด้วยนะครับก็ขั้นตอนต่อไปก็คือเดี๋ยวเอากระสอบข้าวไปใส่แล้วก็เดี๋ยวเอาไปตากที่ลานนะครับ ครับนี่ก็เป็นข้าวที่ ผ่านการเกี่ยวแล้วก็สีไปในตัวนะครับหลังจากนั้นก็ เก็บขึ้นมาตากนะครับบนลาน นะครับเนี่ยก็จะเป็นข้าวที่ค่อนข้างจะมีความชื้นสูงนะครับ ก็เป็นเป็นเสร็จสิ้นในขั้นตอนเดียวกันนะครับก็คือไม่ต้อง ใช้เวลาในการเกี่ยวแล้วก็ มาสีหรือว่ามาเอาเม็ดข้าวออกอีกทีนะครับ ก็ยังเป็นข้าวที่มีความชื้นสูงนะครับเพราะฉะนั้นก็คือต้องตากก่อนประมาณสองสามวัน นะครับ ข้าว โดยทั่วไปเนี่ยจะทุ่นเวลาค่อนข้างจะเยอะเนื่องจากว่าพื้นที่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวดูนะครับตรงนี้ประมาณ ประมาณสิบไร่นะครับประมาณสิบสามไร่นะครับที่ตรงนี้ก็ น่าจะใช้เวลาประมาณครึ่งวันนะครับ แต่โดยทั่วไปถ้าเราใช้คนเกี่ยวเนี่ยก็ปีที่แล้วไร่ตรงนี้ใช้คนเกี่ยวสิบคนนะครับใช้เวลาเกี่ยวประมาณ สามวันนะครับ แล้วก็พอเกี่ยวเสร็จแล้วก็ต้องเอารถมาสีอีกทีหนึ่งนะครับแต่จากกรณีนี้ก็คือสามารถที่จะ ใช้รถเกี่ยวแล้วก็สีออกมาเป็นข้าวเปลือกได้เลยแล้วก็เอาไปตากนะเพราะฉะนั้นก็จะทุ่นทั้งระยะเวลาแล้วก็ ราคานะครับ ราคาณปัจจุบันนะครับผมอยู่ที่อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีนะครับราคาที่เขารับเหมา รับจ้างเกี่ยวกันก็คืออยู่ที่ ไร่ละ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อยบาทนะครับนี่คือในช่วง เดือนต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับก็ราคาก็จะประมาณนี้แต่ถ้า ในช่วงที่เป็น ประมาณปลายเดือนพฤศจิกายนหรือว่าช่วงเดือนธันวาคม ในกรณีที่ข้าวออกพร้อมกันเยอะๆเนี่ย รถเกี่ยวก็จะอาจจะราคาก็อาจจะดับขึ้นไปถึงประมาณไร่ละ หนึ่งพัน นะครับ เพราะฉะนั้น ก็ก็ถือว่าเป็นราคาที่ยังพอรับได้ถ้าเทียบกับคนนะครับเพราะว่าปีที่แล้วตรงนี้ใช้คนเกี่ยว ประมาณสิบคนนะครับก็ค่าเกี่ยวก็วันละสามร้อยห้าสิบบาทต่อคน ก็วันหนึ่งก็ สามพันห้าร้อย ถ้าสิบคนก็ สิบคน สามพันห้าร้อย ต่อวันนะครับแล้วก็สามวันก็หมดไปประมาณเกือบหมื่นนะครับแล้วก็ต้องมาเสียค่าจ้างรถมาสีข้าวอีกนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าค่อนข้างจะประหยัดทั้งในเรื่องของการใช้แรงงานแล้วก็ เวลารวมทั้งค่าใช้จ่ายในการ เกี่ยวข้าวแล้วก็ต้องไปสีอีกด้วยครับ